สวัสดีครับ อยู่ช่องโอเล่ เอ็ม บี สอง ครับ วันนี้กับบรรยากาศรีสอร์ทครับ อยู่หน้า reception วันนี้ ก็ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาครับ มี สัมภาษณ์เพื่อน เอ็ม อี คนคนเดิมแหละที่เพิ่งเบื่อกันครับว่าอาร์มนิรนาม เดี๋ยวจะมาคุยอาร์มนี่ครับว่า ตั้งคืออาร์มก็มาช่วยงานรีสอร์ทหลายวันแล้วนะ แต่ไม่ได้มานอนครับ มาเช้ากลับเย็น แต่เราจะไปคุยกันนะว่าความรู้สึกเป็นไงบ้าง มาทำงานรีสอร์ทแล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้สึกได้เสื้อนะ ได้สวมเสื้อเหมือนกันอาร์มนิรนาม เพิ่งได้สวมเสื้อรีสอร์ท พี่โจนี่เพิ่งให้เสื้อไป ใส่ใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเป็นยังไงครับ ไปไปตามกัน อาร์ม อยู่ไหนวะอาร์ม อาร์ม อาร์ม
ห้องน้ำอยู่
โอ้ อะไรวะห้องน้ำทำอะไร
เที่ยวอยู่
ชวเหรอชวหรือว่า
ว่าวอยู่
โอ้ เร็วๆเดินเดินกล้องแล้วเนี่ย
เดินกล้องบ้าอะไรหรอ
เดินกล้องแล้วเอารีบมาหน้า reception เลยครับ วันนี้ขอเป็นสัมภาษณ์หน่อยนั่งโซฟาเลย อ่ะ ครับเกตก่อนที่สัมภาษณ์อาร์มนี่นานเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ที่คนนี้แป๊บนึงก่อน เป็นไงพี่เพิ่งที่มาใหม่เมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มาจากชุมพรเมื่อวานนะ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นไงมาคืนแรกแล้ว
ก็ดีครับ
โอเคใช่ไหมดีนะ
ครับ ครับ
อ่า
พี่จอนนี่ก็ต้อนรับดีมาก
ที่ นอนอ๋อสรุปว่านอนได้นอนทุ่งนานะครับ
ครับได้นอนทุ่งนาเมื่อวาน
แล้วก็ตอนเช้าก็มาพร้อมพี่โจนี่มาทำงานที่รีสอร์ท
ใช่ครับ
เย็นก็กลับพร้อมกัน
ครับ
มีอาร์มมี
มี
พี่ชื่ออะไรนะนิวัฒน์
ผมชื่อวัดครับ
อ่าพี่วัดครับแล้วก็ชงคนหนึ่งเนาะ สามคน โอเค
ครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะครับผมครับ โอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับอาร์มนินามต่อ โอ้มาแล้วครับพระเอกเรานั่ง พระเอกเรา นี่แหละครับคุณต้องนั่งตรงนี้แหละครับคุณเป็น แขกผู้มีเกียรติ
ครับสวัสดีครับผม
คุณต้องนั่ง สวัสดีครับอาร์มมา เอานี้ขอมีสาระหน่อยนะวันนี้
อ่านี่สาระอาครับผม
สาระหน่อย
ก็
เพราะว่าคลิปที่แล้วเราไม่มีสาระเนาะ
ไม่มีสาระเลย มีแต่
มีแต่อะไรไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
อ่า
อ่าครับผม
วันนี้ขอคุยสาระหน่อยครับ เสื้อสวมเสื้อตัวนี้แล้วเป็นไงภูมิใจไหม
ก็เฉยๆนะครับผม
นั่นนั่น
เราเราก็ได้ทุกชุดแหละเพราะว่า
อ่า
เราไม่เน้นยูนิฟอร์มเราเน้นการกระทำนะครับ
มา
แค่ว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในแต่ละวัน เพราะว่าช่วงที่เจอพี่โอเล่ที่กรุงเทพนี่ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่
อ่า อ่า อืม
รองานอยู่แล้วเราคิดว่า
อืม
การที่เรารองานเนี่ย
อืม
เราไปหาทำอะไรก่อนไหมเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ทางโรงแรมหรือว่าทางบริษัทที่เราไปสมัครงานเนี่ย
อืม
เขาจะเรียกเราเมื่อไหร่
อ่า
อ่ะดีกว่าเราหายใจทิ้งไปวันๆเนาะรองานนั่งนอน
ถ้าเขาไม่เรียกล่ะอยู่ยาวไหม
ถ้าเขาไม่เรียกก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อนาคตเราก็ไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าผมก็สมัครไว้ อ่าสองโรงแรม ใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับ ก็สมัครไว้เรียบร้อยแล้วก็รอเรียกตัว
อืม แต่เขาไม่เรียกก็อยู่ยาวกรุงเทพอยู่อยู่รีสอร์ทจนนี่ไปยาวเลยเนาะ
อืม ก็อาจจะช่วยลูกพี่ไปก่อน เพราะว่าลูกพี่ก็ดีกับผม
อ่า
อืม ส่วนพี่โอเล่นี่ก็โอเคนะครับผม
เป็นไง
ก็ยังไม่มีแฟนครับผม ครับ
<laughs>
ส่วนผมนี่ก็โสดมาสองปีกว่าแล้วครับผม ยังไม่มีใครเลย
อ่า เนี่ยบอก
สนใจทักแชทมาได้นะครับผมทางไอ้ YouTube
เมื่อวานผมบอกไปแล้วว่าคุณแย่งกันอยู่แย่งน้องเมย์ด้วยกันสามคนผม
เอ่อ ไม่มีครับ ผมไม่ได้แย่งกับใครครับผมไม่เอาใครครับผม
ผม อาร์ม เชษฐ์คน
ไม่ใช่สเปคครับ ไม่ใช่สเปคผมนะครับผม
เอา เอาคุยเรื่องเรื่องรีสอร์ทเดี๋ยวคุณมาทำงานรีสอร์ท
อ่า ไอ้ที่เรื่องการที่ได้มาทำงานรีสอร์ทนี่ก็คือว่าพนักงานทางรีสอร์ทไม่
เป็นไง
คือยังไงคือแบบว่ายังยังไม่พอสำหรับงานที่ว่าพนักงานยังน้อยครับผม
ไม่วันธรรมดาเขาก็
วันธรรมดาก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะก็
ไม่ ไม่ เขาจ้างคนเยอะหน่อยมาช่วยกันเยอะ
ก็จะมีคนมาช่วย
ครับ
เอาเอาวางไว้บนโต๊ะก่อนก็ได้ฮะ
เอานู่นเลยส่งร้านกาแฟ
ร้านร้านกาแฟเลยพี่ร้านอาหารนู่นนะฝั่งนู้นเลยพี่
เอามานี่เหรอ
อ่า
เอามานี่ก็เดี๋ยวเอาไว้ครับเดี๋ยวมี
ร้านกาแฟก็ไว้ไว้ไว้เนี่ยแถวนี้แหละ
อืม
อ่าครับผมก็ ก็ได้มาช่วยงานทางรีสอร์ทพี่จอนนี่
อืม
มือปราบอินดี้นะครับผม
อืม
ก็ ก็ยังดีกว่าเราแบบ อยู่กรุงเทพอ่ะเราต้องใช้เงินใช้อะไรทุกทุกอย่างคือต้องซื้อหมดนะครับผม
ซื้อหมด
ช่วงระยะเวลาสามอาทิตย์มาผมมาจากภาคใต้นะ
อืม
ผมไปทำงานไปเที่ยวด้วยภาคใต้มาประมาณสี่ห้าเดือน
อ่า
ทำงานด้วยเที่ยวไปด้วยนะครับผม
อืม
ก็มาอยู่กรุงเทพประมาณสามอาทิตย์
อ่า
ช่วงอาทิตย์แรกก็จังหวะ เป็นเพื่อนในเฟซกับพี่โอเล่ด้วยพี่เล่ก็เลยแวะมาหาก็เลยมาถ่ายคลิปกันช่วงนั้นก็รองานอยู่
อ่า
ก็คิดว่าจะได้งานละ แต่ที่ไปสมัครที่โรงแรมนี่โรงแรมมีชื่อนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถเอ่ยชื่อโรงแรมได้
เดี๋ยวประตูน้ำ
คือว่าผมสมัครอีกแผนกหนึ่ง แต่เขาจะรับอีกเขาให้ผมไปทำอีกแผนกหนึ่งซึ่งอีกแผนกหนึ่งนี่ผมไม่ถนัดครับ เพราะว่าผมถนัดทางด้านต้อนรับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับผม
สมัยนี้เขาก็มันไม่มีงานตรงสายแล้วหรอกใช่สมัยนี้
ใช่มันมันไม่ตรงสายพอไม่ตรงสายปุ๊บเราก็คิดว่าเราเราไปแล้วมันคือการทำแล้วมันเหมือนกับการฝืนนะครับผมเหมือนถ้ามันฝืนแล้วเราก็ทำแล้วมันไม่มีมันไม่ happy เราก็
อืม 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 เออ
ผมก็เลยบอกเออผู้จัดการว่ายังไงผมขอคิดดูก่อนอะไรประมาณนี้พอดีพี่โอเล่บอก
อ่า
ติดต่อกับพี่จอนนี่พี่จอนนี่บอกให้มาผมก็เลยมาครับมาทำช่วงระยะเวลาหนึ่งรอทำไปเรื่อยๆก่อนครับเราว่าเรายังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงครับ
อ่า
ก็คือแบบทำงานคือก็ให้มันเต็มที่
อืม
เช้าก็ทำงานครับ ตกเย็นก็ยังทำงานครับ กลับบ้านนี่
เอารับปาก เอฟ ซี เอฟ ซี เขาว่าคุณจะอยู่ไม่นานเนี่ยคุณ
อ๋อ
เอฟ ซี เขาบอกคุณไม่เกินสามเดือนเนี่ยคุณ
อืม อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของ เอฟ ซี พี่โอเล่นะครับผม เพราะว่า
แต่คุณรับปากว่าเกินได้ไหมว่าเกินสามเดือนหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่รับปากนะครับผม
อ่า
เพราะว่ายังไงผมก็ไม่กินเหล้าขาวอยู่แล้วครับผม ไอ้นี่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อ่า
ไอ้เหล้าขาวผมไม่กินนะฮะ
รับปากได้ไหมว่าอยู่ อยู่ให้ถึงสามเดือนได้ไหม
ไอ้เรื่องสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตผมไม่สามารถรับปากได้
อยู่เกินสามเดือนได้ไหม อ่า
เพราะว่า คนเรามันเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้ามันจะเจออะไร
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเจอสิ่งสิ่งที่ดีกว่านี้
แต่ถ้าไม่กินเหล้า
ผมก็พร้อมที่จะไป
อ่า แต่ผมก็
แต่ช่วง อ่า
ถ้ายังไม่เจอสิ่งสิ่งที่ยังดีใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่เจออะไรดีเราก็อยู่ไปเรื่อยใช่ไหม
เราก็อยู่ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆ เราก็ไม่ได้ใช่ ไม่ได้หายใจทิ้งไปวันๆ
มันก็ไม่กดดันเนาะ
อย่างน้อยเรายังได้ทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่ มันจะไม่ทำให้เราได้คิดอะไรมากมาย
ก็ดีแล้วแหละคือเรา
อืม
เราไม่รับปากก็ดีถ้าเรารับปากแล้วทำไม่ได้มันก็จะ
อืมผมไม่รับปากนะครับผม แต่ผมชัดเจนนะครับผม
อืม อ่า
คือเราเราแบบ มันช่วงเวลาเวลาที่หลังจากออกไปได้รอบแรกแล้วมันทำให้เราได้คิดอะไรหลายอย่าง
ไม่รับปากไม่ไม่สัญญาใช่ไหม
ไม่สัญญาไม่รับปากอะไรครับผม เพราะผมไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง พรุ่งนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้มาทำที่นี่หรือว่าจะอยู่ตรงนู้นต่อหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้ว่าแล้วอันนี้มันแล้วแต่ลูกพี่เขาจะสั่ง
แต่ทำวันนี้ดีที่สุดใช่ไหม
วันนี้เราทำให้เต็มที่ทำให้สุดแรง
อ่า
ก็อยากเป็นกำลังใจคนที่ท้อแท้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วแบบดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ
อืม กำลังใจหน่อยอืม
กินเหล้านะครับผม ครั้งนี้แบบผมชัดเจนนะ คือแบบกินน่ะกินได้แต่ว่าอย่าให้มันเมามากจนแบบว่าเมาจนเราไม่มีสติ
อืม
พอไม่มีสติปุ๊บตอนเช้ามาเราก็มึน
อืม
หัวปวดหัวแล้วเราทำงานไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
มันทำงานไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ย พอหลังๆมาผมหยุด ผมหยุดเหล้ามาได้หลายเดือนเหมือนกันนะครับ เหล้าขาวนี่ไม่เคยแตะเลย ผมก็หันมาดื่มเบียร์บ้างอะไรบ้างเงี้ย แบบเบาๆลงเงี้ย
อืม
พอหลังจากได้แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองช่วงระยะเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์แรกทรมานครับผม แต่ตอนนี้แบบมันโล่งๆมัน
อืม
ก็ไม่กินนะเห็นเขากินกันผมก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้วงเหล้าเลยครับผม
สบายไหม
ผมก็จะนั่งซื้อเบียร์สักกระป๋องนึงมานั่งกินคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
แบบ
รู้สึกสบายใจกว่าไหมมันอยู่แบบนี้
ก็แบบ
สบายใจกว่าอยู่กรุงเทพไหม
อยู่นี่มันแบบว่ามันไม่ มัน มันไม่อัตคัดมันแบบ
อืม
มันสบายสบายชีวิตบ้านนอกอ่ะ
อืม
แต่เงินมันก็น้อยหน่อยอะไรประมาณเราก็เข้าใจตรงด้านนี้
อ่า เพราะงานเราเพราะ
แต่อยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้เราแบบสบายใจ
อ่างานมันก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรเนาะใช่ไหม
ใช่เราก็ทำไปเรื่อยๆเขาใช้อะไรเราก็ทำไป
เรื่อย
อย่าไปตั้งกฎเกณฑ์ว่าเออเราต้องทำอย่างนั้น
อืม
เราต้องทำอย่างนี้นะ
อืม
ตัดไปเลยครับผม เขาใช้อะไรลูกพี่จอนนี่ใช้อะไรทำไป แค่นั้น ทำเสร็จก็คือจบ
ถ้างานไม่เร่งแกก็ปล่อยนะ
ไปเรื่อยๆครับผมอย่างวันนี้ก็ปล่อยไปทำทำนั่นทำนี่บ้าง
ปล่อยเราทำไปเรื่อย ถ้างานมันเร่งจริงแกก็อาจจะมายืนคุม
ดูแลห้องดูแลอะไรไปดูแลความสะอาดบ้างอะไรบ้าง
ทำแบบ
เราก็ถือว่าเราช่วยงานเขาไป พอพี่โอเล่ก็ติดต่อมาก็เลยผมก็เลยมาดีกว่าหายใจทิ้งเนาะ
อืม
อืมก็ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปพี่โอเล่นะครับ
ตอนแรกอะแกจะให้มาเที่ยวหา
อืม
เออแต่ว่า เห็นอาร์มเขาบอกเอออยากอยากทำงานเลยได้ไหมเออแกก็โอเค
พอดี ว่างงานพอดี อ่า
ก็เออให้มาเลยงั้นนะอืมแค่นั้นเลย
ทำงานเลยครับ นี่ก็ใส่ยูนิฟอร์มชุดเดียวกับพี่โอเล่นะฮะผม
โอ้โหแจ๋วครับ
ชุดเดียวกันเลยฮะ
ไม่แต่ชุดนี้
สวยไหมครับ
ชุดนี้หมอเนี่ยเข้ากันนะครับ
แก๋วครับผม
ชุดนี้เข้ากันนะครับ
เอ้ยไม่ต้องมาถ่ายด้านล่างนะรองเท้าด้านล่างเรื่องเท้าบูท ทุเรศไม่เท่ไม่เท่
<laughs> คอมแบทคอมแบทด้วย เออ
คือที่ว่าใส่รองเท้าบูทนี่คือแบบว่า
เอา
คือว่าไม่อยากตากตากแดดมากครับผมเพราะมันจะดำครับ
ปิดคลิปหน่อย จะโอเคแล้ว
อ่าคลิปนี้ก็
ให้ข้อคิดทิ้งท้ายปิดคลิปสวยๆหน่อย
ข้อคิดดีๆก็ ใครจะด่าจะว่าไงก็ช่างเขาเถอะครับ อย่าไปสนใจ ความคิดคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
ใครจะด่าจะว่าก็ช่างมัน อย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ใคร อย่าไปสนใจ เรารู้ตัวเราดีว่าเราทำทำอะไร ในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไร ใครจะมองยังไง ใครจะว่าไงจะด่ายังไง ช่างมัน
อืม
ผมไม่เอามาคิด เพราะเมื่อก่อนผมเอามาคิดไง ผมก็เลยเครียด
ครับ
หลายๆอย่างไงทุกวันนี้ผมปล่อยเออมึงอยากด่ามึงอยากว่าไป กูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงว่า อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
เออเราก็รู้ตัวเราเออ กูไม่ได้เป็นนี่หว่าเออเราจะไปเครียดจะไปทุกข์ใจทำไม
ครับ
ปล่อยวาง ช่างมัน
ครับ
ช่างมัน ช่างแม่งมัน
ครับ
ช่างโคตรแม่งมันเลย เชื่อผมครับ
ครับ
แค่นั้นเอง สบาย ทุกวันนี้ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆ ไม่เดือดไม่ร้อนอะไร วันไหนนึกอยากกินเบียร์ก็ขับรถไปซื้อเบียร์สักกระป๋องนึง นั่งกินคนเดียวชิวๆเล่นโทรศัพท์ไป เลิกงานแล้ว กินข้าวอาบน้ำนอน ตอนเช้าตื่นมาทำงาน นี่แหละครับ ชีวิต เพราะชีวิตคนเราต้องทำงานครับผม ถ้าคุณไม่ทำงาน คุณก็คนเป็นคนที่ไม่มีค่า
ครับ
แต่ถ้าคุณทำงาน คุณจะมีค่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สรุปแค่นี้นะครับผม ไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้แจ๋วครับ